ผมมีเงินซื้อกินเนาะอมม่่ดีใจดีใจย่านเผลผมมีเงินซื้อกินเออท่านดีใจลวก็ย่านย่านผู้ให้บมมีเงินซื้อกินเห็นคนเบิร์คนซื้อกินบเห็นพน้องคนวไว้ได้ดีใจ่านน้องินนี้คนเป็นพวงเงินผู้ให้เนาะก็คืนนี้ใ่ะนี่ลายมาที่ให้เนาะโอ้ย บ่แทนจะเป็นยื <si <si ้ไอ้บ่แทะเพนเพิ่นเใจมาตื่นเต้นตื่นเป็นห่มเสือนันเนาะอาจารย์คบ่คิดว่าสิมีผู้มามอบให้เนหลายปานนี้เนาะโดยๆๆตันใจบ่นโยดใจโอยเนาะบด้จ่ี สบายดีสบายดีคือเก่าเนาะฮ้อนเอาเน่พี่น้องเนาะมันมันเปิดผลตกเนาะคึมคึมผลเลยเนื้อแนี้แซ่บว่ากุ้งไหนล่ะแซ่บเนาะโอ้ได้กินกุ้งใช้เอากุ้งเพราะว่านี่กุ้งปอย่างนี่กุ้งดี้อ้ไรพวกนี้ตัวน้อยแต่ตัวใหญ่นึงก็รเรื่งมานล้วตัวแบบตที่หาได้เพจแสับเจ้ากุ้งมังกรตัวเขียวเนาะพี่หน่อยเชฮะ mỗi phần sân gì coi xem kẻ nào người nhảy tốt nhất cùng đi học này lẹ bây giờ này nó thế vậy đi lại nhảy kim cao quá, nhân phần mình nên chưa hay đấy. Đấy là nó, đây là nó được đây là nó được đay đìn nó nhắm bô ca bóc đấy là bông này cả. Giặc sao? เน้เนาะซึมมาเลยเนาะแถวนี้เนาะเหนี่ยขอบก็เนาะเียกเนี่ยแช่สะเลยแถ่นี้เพราะว่าเพิ่นมีด่งค้าเลยเนาะเวลาคนตกมาเราหนึ่งด่างค้ามีเทิงบวานเลยด่างค้ามีเทิงแหละมันง่อยมากๆเลยเนาะเพื่อที่ว่าจะเทิงพื่นกับมอญง่ายอีกเนาะเพราะว่่าาัดงคเนาะเพราะคนโต๊ะกะพี่ให้เปียกมาแห้เลยเนามันนี่ด่าค้างไว้อีกเนาะแมนเมนโอ้พี่น้องเลยเอาพี่น้องเนาะมีแต่ว่ามัแสงขามากมันนี่นะ มามองเงื่อนในน้องคนานี่เลยเนาะได้ชวนนี่นะไปไปซื้อไปเล็กไงไปซื้อเครื่องมามาดินะมาสอมแซมห้องเนาะถ่ายมืมดีกูเก่าเพราะเรื่องเรื่องการการเพิ่นเพิ่นเพิ่นใดออกนี่เขาก็ยังบระหูอ่ะถามทั้งพวกเพิ่นกับวาอยู่ไปเรื่อยๆที่น่ะอ่าจะได้ว่าทั้งทั้งพระอาจารย์จะมาพิเศมากครับทางทีมงานเมื่อวานนี่แหละพี่น้องคนใดว่าอยากให้เอามองเงื่นชวนนี่ เอาไปซื้อเครื่องมาสอบแซ็คให้มันดีขึ้นกูเก้าอ่ะนะเห็นไหมฮะก็ยูนี่ยูอ่ะนะแล้วเขาก็เฮ็ดให้มันมันดีขึ้นกูเก้าไช่ไหมจ๊ะเนาะซื้อปูซื้อไนเนาะมาแต่มันแบไม่ได้ผลตุกมันนี่เป็นแบบมันใสกับมันหนาอนสินะเพราะว่าทั้งฟอร์มเงาเป็นสางอยู่เลยสางใสกับมไนใสอยู่เนาะก่อนเนาะอันนี้กะเอาว่าเนาะะบอาว่าเนาะเขาซื้อเครื่องมาเรียบร้อยหมดทั้งเจ้าของเขาชิมาเริ่มกันกิจการ ถ้าเฮ็ดจะจะเฮ้าได้นาะยไหมเพราะอันนี้นะเฮาเขาเฮ็ดกับ่ได้เฮ็ดถึงขั้นแบบว่าให้มันเรื่อยๆเฮ็ดเพราะว่าระหว่างที่เฮาอยู่สินะเล้างที่เฮาอยู่นะเฮาอยังให้มันดีแบบว่าได้ผลโต้ปูรินมากกว่ามอยมันเปียกมันชาดอย่างเช่นบอมันลู่มันหันเนาะอันนี้าอยู่เฮาเองนะจะดะเฮาก็อยู่นี่อยู่แล้วนะกับประตูกันใช่ให้มันแน่นๆซช้าให้ขึ้นมาให้ให้สอมแซมเนาะเพราะว่าผลโตคนขึ้นมากะมันสิสิบ่

เออถือว่าได้เรียนเรียร้อยเนาะล่ะเนาะเออไก่จะบอกว่ายนจะไปนาวัดต้นน้นาวัดครนวัดน้อาันนี้่คือเรื่องกนบ่นี่ือเแล้วาพี่เชกแล้วบ่0 0นแล้วยังยังเดี๋ยวประมาณ10นจัเนาะแม่นๆๆงอีก1นาทีก0 0น เ่นงกันะคจนสอพุงระบาดนี่ังว่าจับป้อมกันเลยนั่นเพราะว่าเมื่อนี่นะอ่าอเมื่อวันในหน่อยติดปึกเลยเนาะไมเดียวแล้วว่าโมเกเ็นน่อยไ่ได้เอาลายนะว่าเด็กน่อยเนาะแต่คอยยังหาน้องคุณหาอใบเดียวเจอเน่อใบาเจอบ้วอไลไอยู่ดิหาพันเล้ยวไปหาพันนี่นี่้เจ้าหัเอาไบาวพื้นบอไปพันแล้วเ

อ่าและเปอร์เซตมาแตกมาอะาได้อยู่พันหนึ่งน0ะพันหนึ่งหนะหกแสนหาชิสองพันกีบเนาะอันนี้เดดมื้อนี้พี่เองเนาะต่ะ่าเดวแต่ละมื้อมันกับเอยู่คือเกาเนาะบางมื้อเลยพี่เบางมื้อก็ได้แต่หาศูนย์หาศูนย์เนาะหกหาศูนย์อันนี้ได้ได้สองพันนี่เปอรเซนได้ไปแตกมาเนาะเป็ปเงินบายคือจำนวนหนึ่ง่นสี่พนมพอดีได้อยู่หนึ่งสสามสี่ห 6 7 8 9 9ล้านน1 28,000กิบเนาะเป็นตังกิบหมดพี่นอเนาะ10ล้านเนาะเกือบ10ล้านพแนอเนาะ10ล้านเนาะตลายแท้นีละ bằng bỏ <laughs> <laughs> năm <thường>, <laughs> <laughs> mươi bà con thương nương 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 เงินในส่วนนี้กะเด้อทางท่าพ่อท่านพ่อม่นั่งค้างนี้เป็นยังไอครอบช่วน้อเออบมาแสงก็ได้นะ่นับเด้อโดยโดยเท่าล้านหนึ่งแสนสักแปดพันกีบเด้อโดยเงินในส่วนนี้ให้ทางพ่อนี่เอาไปซื้อคือที่ว่าทางพ่ออาจารย์เพิ่นบอกในนามของเราเลยเด้อโเพราะยังชิมาอัปเดตอยู่ได้เนาะว่าอ่าดังใจที่ว่าม่อพูด้นแล้วนี่ชิมาอัปเดตอยู่ว่าเออเป็นถังไลน์ฮิตนบว อ่าเฮ็ดเฮ็ดตามจุดประสงค์ทางผู้แนะนํ่ว่าพอบ่สิได้บ่สบ่บ่ได้เด้เนาะบ่แซเนาะเพราะว่าครับเป็นหยังจะมองนใน่วนี้ไหเพิ่นอยากให้เฮาอ่ามีห้องที่เอาดีเนาะอยู่สสบายแม่นัเวลานตกนันมันก็สิอ่าบ่ลําบาถ้าจะเฮาแม่นบ่ถ้าจะเฮาไปเเนลยได้เด้เนาะเไได

บาสั่นไม่ได้นะเราขอบคุณขอบคุณเพื่อนเราด้วยเฉยลนะจะนั่งท่ากระต่ายแข็งก็ยั้งั่นเดียวเราเราว่ามันคันเลยนะเคยว่ะบ่งบ่งท่งน้องเิ่นขอบมุกขอบใจก่อนนะเบาเส้นกับเบาตาขอบคุณรหน่อยใช่ไม่แห้งเลยนะเบาเวียดมากกันเลยแต่ว่าลักลก็คือผู้ใหญ่เพื่อนอ๋อหนึ่งสองสามไปพ้นไปพ้นไปพ้นไปพ้งเบาเส้นเบาตาไม่มีแห้ง

นี่คือลายันห้เนาะโอ้ยมอเนจะเป็นยูา่อเชนเพิ่มเ่เพตืนเต้เลยตื่นเต้นเลายมันมีเชือนะเนาะกากขึ้นว่ามีฟูม่าโมงให้นีลายปานี่เนาะดูดดตันใจว่นาะโอ้ยดใจโอ้เนาะโอ้้าจ้งไเหมือนแค่ไวบยิบเหมือนแค่เนาะ พ่อว่าิมาพัง้วยไปที่ไหนข้อมือสกีหา่ไ่ไหน่านุ่มีเงินซื้อกินน้องข้อมดีใจดีใจย่านไ่ผมมีเงินซื้อกินเออทัาดีใจลวก็ย่านย่านผู้ให้บ่มีเงินซื้อกินเฟิรนเบิรินซื้อกินบอ้เห็นว่อพ่อคุณว่อวายได้ดีได้ดีได้ดีมมีเงินให้นะเพิ่นเป็นพวงเงินผู้ให้ ได้ได้บ่เป็นหยังน้องเพิ่นก็ได้อยู่ได้เราเพิ่นหาได้อยู่มีสิกินอยู่แต่บ่ได้สิได้อยู่ไว่าถ้าถ้าเจ้าเป็นห่วงเพิ่นแหลตั้งใจเฮียนเฮียนเก่งๆแล้วก็หาเงินหาคําให้อุตัวองเดสิ่งการใตเจ้าตอนนี้ก็คือเรื่องการทํากันเรียนเพได้คซอเเพ่กสิีใจภูมิใจในตัวเจ้า ถ้าเจ้าถ้าเจ้าเป็นคนเกเรถ้าเจ้าเป็นคนเฮียนบกเองหาเงินกุ้มตัวเองบบได้คนบมมีเงินชื่อกินได้ออเคนจีบเงินน้าจิ่าไอ้ห้านี่แล้วเออเยงเกียงเนอะน้องเก่งแล้วแต่จะได้ามห้องไหม่นะจ้ะสี่คนสีบได้าสาจะได้บระเด็ให้พอเจ้าเห็นได้เละเ้อสิยายกินน้าแน่ละจ้ะไซ่ชมแซมห้องแม่เนอจ้จะเอาเอาว่านี้ ไใช่เป็นประโยชน์เนอื่อยเนาะพี่องเลยโอนใจไปหลายเ้อะแสดงเนี่มันชิบวะไห้เนาะรับอันใดอุกใจ่านบพไ่กินคือน้องเพิ่นนี่ก็อยาตเพิ่นกับเป็นเป็น่วงววขึ้นน้ำพ่อกับปานั่นน้พ่อกับเป็นมิตรประจำตโวแน่นะนี้ตามใจได้พี่เเนาะคือเป็นท่วงนังผู้เอาเงืนไทยแน่ยนไม่มีเงินซื้อกินไม่ได้ ก่นหน้าชักแต่เตมือลาวาว่าอยากได้ยูดินแต่ยันทุนบ่มีเงินซื้อหายเราเลยบอกกล้าบอกเพิ่อนเราอ่ากับกำลังชี้เช้น้องคนว่าเอ้าอวยพรน์ในท้งบ่อแส่น้ำล้นรวยๆอ่าล้วก็มยังคือบ่อเตียงไงเพื่นอวยพรบ่อเตียงนะอ่าบ่ขอยเนี่ยน้ำบ่อตายจักเทื่อนะบ่รู้หัวกยไม่ตู้นเพื่นอวยพจน์ไงนะบ่คอ่ตายเื่อโอ้ยโอ้ยวันนี้เนาะวันนี้ว่าคักคักคักบ่อเตียงว่าว่า เกือบให้น้ําบ่ใช่กันพี่น้องเนาะอีนั้นน้องเพได้น้อยเนาะเพิ่นได้น้อยมีความตื่นตาใจเนาะแม่เข้าใจซน้องเพิ่น่น้อเนาะเาเาสิว่าเงินทุกบาททุตางกะทางบ่แนประโยชน์เนาะมอบให้ทางน้องเพิ่นเบิดเป็นทีร้อยแ้พี่น้องเนาะตามที่ว่าเฮาไปแตกมาอ่าโดยโดยเอากันทานั้นด้เด้อ ดีมีแห้งไม่บอสิมาเยีบไม่มาเบียดมืดอหอมจะไม่เด้อตั้งใจเฮียนเด้อตั้งใจทำตั้งใจทำตั้งใจเฮียนแต่ว่าตรงสื่อแล้วงามงามได้บอสเด้อได้อบอสีพุ่นอ่าว่โยกน้องพี่อยู่เรื่องใบขับขี้แล้วจนชั้นเมื่อกี้นี่พอบอสตาโดนมาไม่ไม่หนีบอสเห็นแล้วกี่ทีมาจุดยยุ้มาใช้ใบขับขี้มีบอสัอสโอ้ยเนาะเอาเอาเอานีแเต็มสูตั้งใจเฮียนเอ้าน้องแวตาพี่โค้งมาทั้งนี้ อ่ครับแล้วันนี้พี่น้เนาะแม่นๆๆมีเวรกวนอยู่เด้มือนกัเนาะอ๋ออเคสบายดีซั่นโดโดสบายดีพี่น้อง้องเจ้านมันบ่ิเด้อบ่เด้อพี่น้องเอ้ยเอานั่นแหละพี่น้องเด้เด้อเนาะจจนห้เพิ่นบ่ได้บ่แต่นี่ล่ะอึ๊บอ่าด้บ่ได้จาเงินอันลายปลานี่บ่บไาเงินลายปลานี่บเนาะ หลายคงเลยซึ้งแบตื่นตันใจเองเนาะก็ดูดฝุ่นแบบว่าถ้าเป็น่วงกิหดได้เลเนาะด้วยจะได้ได้พราะมาเอามาแต่ละเก่าจะควมแล้วแต่่นเป็นคนบ่อโลกมากโลภะ้ดเานยดีได้ดีได้เนาะมีแต่ว่า เก็บไหวไปโรงเรียนน้ำคือน้องว่าเนาะหเชื้อใยพอพร้อมเสื้ออุปกรณ์เนาะในการเห็ดห้องเพื่อนเนาะพอได้อยู่ได้เศร้าคือว่าแน่เนาะครั้งแรกเลยเพิ่นว่าเนาะพอพี่เราเนี่ยกับบุตรบัวเพิ่อนพ่หน้อยข้าวเฮายังน้อยเฮาไม่เคยจับเงินหลายขนาดนี้นะอืมพอน้องเพิ่นว่าโอ้ตตอ่าคือเห็นสภาพเพิ่นได้ได้พี่น้องคิดเห็นเลยนะ มันขนาดสามชี้พันบละก็ยังว่าลายเนาะเป็นล้านเฮายังว่าลายแต่ใคายังหน่อยนะเออแต่อันนี้ทางน้องเพิ่นบอกว่าอ๋อปูปุ๊บยังงหนึ่งเหมือนเนาะปูปุ๊บยนึงเนาะแล้ววิจเกแหลบพันน่าเป็นยี่บ่เนี่ยฮะแหนบละแหนบละล้านเด้อสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้เก้าล้านเนาะก็ถือว่าดีใจน้ำเนาะอ่าดีใจน้ำ ผมกินนี่นะเสียใจบ่มันผมกินนี่นะดีใจเนาะดีใจจนแบบเว้าจนซื้อซื้อเอาเอาไม้อีดเอ้ยลองๆขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่นที่ว่าให้มาเด้อให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนั่นแหละเออเอาอีดเอ้ยเพิ่นอยู่อีล่ะอืมโดยเออสวาวาดูของทางผู้ใหญ่เพิ่นได้เงินนําเพิ่นเพิ่นมาช่วยเออเพิ่นอยู่ดีมีแฮง ใส่นอยู่ดีมีแห้งนยใส่เออเป็นห่มขมไสเออติบ่ได้นยติบ่ได้มไข่บ่นีติบ่ได้ขอนี้เออขอให้เป็นมโมไสลูกหลานต่อไปนยห่ล่เออต่อไปต่อไปเออกี้เพิ่นเว้าเก่งเนาะมันดีใจจนเว้าบ่เป็นเลยเบิ่งงแวาบ่ออกเนาะ เ่้กันเตเป็นเม่ไรพี่น้องเองเป็นข้างข้าเพื่อเนาะใจใจเต้นตึตักตึี่แจกบ่ใจว่าใจเต้นบ่เออเอามีแต่ว่าเมน่ยพอเห็ดเวียกหนึ่งข่าหนึ่งน้ำเนาะอ่มีแต่ว่าไปเห็ดมาด้เนี่ยเอออมอแหละร่างถซอาดีเียวดีเด้วอเห็ดเวียกแบบนี้แหละสมสมเฮาน้อย เห็ดชั่มเทาหน่อยกกจะีคือทางเงินนี่นะน้องจาที่ได้ไปช่วยสุวนเรียนใหม่เป็นเป็นหนึ่งชุดอีกว่าโอ้พอได้เปลี่ยนเนาะชุม่ื่อสิ่งชื่อเสือเนาะพอได้เปลี่ยนพี่น้องไอ้บางเทื้าเราพี่น้องคนไปโรงเรียนพน้องคนเื้าคนตกงห้ามผัดเปลี่ยนใหม่ผัดไม่ได้นุ่งเนาะมันเป็นสาดิมันเป็นสารเสื้อขาวได้วยซาเบตามีแต่ว่าฮักษาดีๆเนาะเนาะเนาะ

นมพันหนึ่งไปก็มีขายบ่อยแหละมีมีสมเห็ดสมเด็กน้อยคือว่าเนะลูกชิ้นกับไม่ละพันเนาะเออแต่อยู่บ้านไม่สองพันเลยได้ไม่ละพันกับลูกนึงก็เป็นสอดดครึ่งเนบ่ดครึ่งเออมาจ่มันเชียเห็ดเฉพาะเด็กน้อยเนาะมื้อไปงเฮียนบ่ไปตั้งใจเฮียนฉันเมือขาดลงทำมงเฮียนได้ คาับโป็นยังนะผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นมาเด้อ่าอบคุกัวจารย์เพิ่นกับพอเนาะอ่าบัดนี้เฮาเกิดมีเหตุผลเขาจังขาดคือว่าเนละขาดดินขาดหาโลก็บ่ได้เนาะอืมขต้องเลียงรสเางเรียเลยลยิปะมาณนี้หละพี่น้องเนาทางสาวเวลกนไปเตอหาคนเออ เด้อเด้อไปเชิญได้พากันเมื่อได้เด้อมีเบียกมีงานโอเคเด้อพอเดอดีจะน้ำมันนี่ก็ได้เอาสบายดีสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเอาสบายดีสบายดีมะสบายดีไปไปสวัสดีตามีวิียกได้พี่รองไหมมันนี่ก็ได้ล้วนเน้น้อโตโตมาโต้มาด้วยดยพี่รองไหมป้ออันนี้คือจะเป็นอะนนหัวเนาะนี่เนาะหัวเนี่ยพี่รองเปียกเบิดเลยนี่เนาะ กำแห้งแหงหัวแห้งกูนี่แม่นบ่นี่เออโอ้หัวไดเข้ามาบ่นบนอยู่ครัวกินเนาะนี่เนาะอ่าเครื่องมักพริกเนาะหาเครื่องครัวเพิ่นมีเท่านี้ถ้วยบวงทั้งนั้นแม่นบ่เท่านั้นนี่ซือเนาะเออเอาๆๆจังได๋ก็มีแต่ว่าอ่าดีมุกดีใจนําเนาะพอพี่น้องบ่จิตเองก เข้าขไปแบบกระทันหันเลยพงศ์กิจก็ได้เอาโมเป็นยังพี่รองเลยจังเลยกระกรับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่รองเอฟซีบัตรสุขสุขคนทางฝ่ายในฝั่งเราทางฝั่งอันา่างประเทศน้องพ่อพี่รองอยู่ดีมีแห้งบัตรสุขนนะนะสุขคนเด้อเนาะมาจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการน้องพ่อพี่รองเลย <c oughs> คือ,อามาเมื่อนี่กะทางเปอร์เพิ่นนี่แหละเนาะ,ะมามอบเงินมอบคำให้เนาะนะ ทั้งนอง้องเพิ่นเพราะว่าทั้งพระอาจารย์เพิ่นในหมอบเงินให้เด้จังไในก็นอยู่ดีมีแห้งเด้อทั้งพระอาจารย์ทั้งทีมงานเพิน่นก็ได้ตอนในก็นขอให้อยู่ดีมีแห้งคุ้มเจ็บจ็ได้คุ้มไข่จะมีไปะจะแจกโรคไครก็เจ็บทุกประการก็สำหรับที่นี่ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อขอให้เอฟซีบาสกุสุสคนอยู่ดีมีแห้งเด้อติดตามเข้ามาเป็นกำลังใจให้บาจิตในเด้อเนาะขอกล่าวอคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง